สวัสดีค่ะ วันนี้เราพักที่โรงแรม Hotel Around Takayama นะคะ อันนี้คือประตูห้องที่เปิดเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะพามาชมโรงแรมนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือที่แขวนเสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เซฟข้างล่าง มี slipper นะคะ อันนี้ก็ทางเดินก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็มีกระจกส่องเต็มตัว อันนี้มีกระเป๋าให้เราไปแช่ออนเซ็นค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำแต่พ่อบ้านใช้อยู่ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ตัวห้องก็คือเขาก็ดีไซน์ดีเนาะ โรงแรมยังใหม่อยู่เลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าสร้างมากี่ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็ทีวี ทีวีที่ไม่เคยได้ใช้ทีวี <laughs> ก็จะมี slipper มี air purifier ค่ะ เครื่องกรองอากาศเนาะ แล้วก็มี เคาน์เตอร์บาร์ มีตู้เย็นข้างล่าง แต่ไม่มีน้ำให้สักขวดเลย แล้วก็มีโต๊ะ มีโซฟาค่ะ แล้วก็มีนาฬิกาปลุก มีแอร์ตัวใหญ่เครื่องใหม่ แต่โรงแรมค่อนข้างใหม่ค่ะ ค่อนสะอาดค่ะ แต่โรงแรมญี่ปุ่นเนาะ เก่าหรือใหม่ก็สะอาดทั้งนั้นนะคะ ก็ถือว่าโอเค เตียงใหญ่มากค่ะ เตียง6ฟุตเลย ให้ดูเลนวายนะคะ ก็เตียงอย่างใหญ่เลยค่ะ เตียง6ฟุตเลย 6ฟุตอย่างใหญ่เลย แล้วก็เนี่ยค่ะ สเปซตรงนี้ก็กางกระเป๋าได้นะคะ ก็มีโต๊ะ มีโซฟา อันนี้น่าจะหันหน้าออกทางหน้าโรงแรมค่ะ ใช่แล้ว หรือเปล่า <laughs> ขอดูนิดนึง อ๋อ ด้านข้างค่ะ ด้านข้าง ห้องอยู่ด้านข้างค่ะ เรามาเย็นแล้วค่ะ เรากลับมา เราลงมาจากชินโฮทากะก็มาถึงโรงแรม6โมงกว่าค่ะ อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างเลยค่ะ ดู ห้องน้ำกว้างเลย อย่างกว้างเลย อันนี้ไดร์เป่าผม มีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัว มีแปรงสีฟัน มีที่อาบน้ำ ก็สบู่ ยาสระผมแชมพูก็อยู่โน่นค่ะ นี่มีอ่างอาบน้ำอย่างใหญ่เลย แต่เราคงไม่ขึ้นไปแช่หรอกค่ะ ออนเซ็น เพราะว่ามันเป็นของผู้หญิงผู้ชายเนาะ ถ้าอยากแช่เราก็คงแช่น้ำร้อนในห้องนี่แหละ แต่คงไม่แช่หรอกค่ะ เดี๋ยวก็จะออกไปหาอะไรกินกันข้างนอกค่ะ เนี่ยค่ะห้อง สรุปก็คือจ่ายคืนละ ตอนที่เราจองมาเนาะของแม่บ้านมันรวมอาหารเช้า แม่บ้านจ่ายมันแล้วแต่เรทเงินด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้ที่เพิ่งจ่ายไปสดๆร้อนๆก็คือ206เหรียญค่ะ206เหรียญก็ ตีเป็นเงินไทยไม่รู้ว่าเรทมันเป็นยังไงได้เนาะตีเป็น23อะกลมๆ ก็คือ23คูณ2ก็ประมาณ 5,000 ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่านิดหน่อยนะคะก็จะถั่วๆก็ประมาณนั้นค่ะ ก็โอเคค่ะ ไปละค่ะไปหาอะไรกินกันข้างนอกนะคะเพื่อนๆไปละค่ะ